สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เรามาส่องให้ FC ได้เห็นนะคะ สวยๆนี่ นี่นะคะ FC นะคะ เราก็จะพามาชมสิ่งสวยๆ งามๆนะคะ เปรี้ยวเป็นจังใดเนาะ นี่นะคะ ก็ตอนนี้คุณลุงนะคะ ก็รดน้ำต้นไม้นะคะ FC นี่นะคะ โอ้โห FC นะคะคือดอกบานแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แม่ออฟ แม่ออฟ แม่ เชิญทางนี้แป๊บหนึ่ง จ้า อ่ะนี่นะคะก็ เช้านี้นะเอาคนสวนมาแล้วค่ะ FC นี่นะคะก็มา ชมสิ่งสวยๆงามๆนะคะ ในยามเช้านะคะ ในยามเช้าในทุกๆวัน นะคะ เช้านี้นะคะให้ชมสวยๆงามๆนะคะ FC เนาะในช่วงเช้าองค์ปู่งดงามมากนะคะ เมื่อยามแสงสะท้อนออกมานะคะ สะท้อนกับตัวองค์ปู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้แสงสีทองนะคะ ก็ส่องสว่างขึ้นมาเลยนะคะ ก้อนเมฆนะคะ FC เห็นไหมคะก้อนเมฆก็สีสวยมากนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก้อนเมฆก้อนที่3นะคะที่อยู่ตรงเศียรปู่นะคะเนาะช่วงเศียรนะคะ ก็ด้านหน้านะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็เริ่มทำแล้วนะคะ FC ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือให้ปูนแห้งนะคะ แล้วก็จะลงสีนะคะ นี่นะคะ FC เนาะโอ้ยสวยจริงๆ สวยมากนะคะ ทุกอย่างนะคะส่องสว่างหมดค่ะ โอ้ นี่นะคะบอสก็มาแล้วนะคะบอสมาแต่เช้าสวัสดีค่ะบอสสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบอสมาแต่เช้านะคะ นี่ <laughs> บอสมาแต่เช้า นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ คนสวนก็มาจัดสวนแล้วนะคะ FC ก็ขนต้นไม้มานะคะ บนรถนะคะ ก็ขนต้นไม้มาเลยนะคะ
มาแล้ว รู้หาแล้วเจ้า ระวังที่ระวัง ไม่มาแล้วล่ะ แต่เราบอกเราว่า เจอกันไหมครับ
โอ้นิกกี้มองแล้วนะคะนิกกี้มองนะคะว่าเสียงอะไรนะคะ เสียงอะไรนะคะ น้องนิกกี้มองนะคะ นี่โอ้โห มานิกกี้มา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  มามามา ได้ยินเสียงว่าเสียงอะไรนิกกี้ก็จะวิ่งหา
วิ่งหาเสียง
ใช่ค่ะ วิ่งหาเสียงผึ้ง
วิ่งหาเสียงผึ้ง
ใช่ นี่นะคะนิกกี้นะคะ วิ่งหาเสียงผึ้งนะคะนิกกี้ นิกกี้ อุ้ยไหนไหน
สงสัย
อุ้ย ไหนไหนนั่นแน่อย่านะอย่านะ อย่านะพิกกี้อย่านะ นี่มาแล้วมาแล้ว วิ่งเล่นไปทั่วเลย นี่นะคะนิกกี้นะคะก็ได้แจมทุกสถานที่นะคะ แจมทุกสถานที่เลยนะคะนิกกี้นะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ นิกกี้เดินไปแล้ว ไปหาแอดลอมแล้วนะคะ โอ้ไปกินน้ำ ไปกินน้ำนะคะ
ข้างบนเอาผ้าเช็ดเอา มา ที่กวาด3 วันดีแล้วใช่ไหม
นี่มาดูนิกกี้นะคะ
ได้แต่อย่าเอาไปกวาดบนโต๊ะ ถังน้ำไปไหนไว้หนูนะ
เขากินน้ำแบบอร่อยอร่อยนะคะ นี่ เขาเล่นเหนื่อยๆเขาจะไปหาน้ำกินนะคะ เอาเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เปรี้ยวก็เป็นระบบลำไส้นะคะ เป็นระบบลำไส้ก็ไปหาหมอมาแล้วนะคะผอมลงเลย นี่เปรี้ยว เปรี้ยวเป็นไงบ้าง เปรี้ยวเป็นไงบ้างลูก หายไวๆเนอะหายไวๆลูกหายไวๆเนอะอย่าไปกินกระดูกกินอะไรซะล่ะเรานี่ชอบแทะกระดูก เห็นกระดูกไม่ได้เลย นี่นะคะ นี่จะเปรี้ยวนะคะ น้องนิกกี้กับ เปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ จะเป็นหมานักล่านะคะ FC เขาเรียกว่าพันธุ์หมาล่านะคะ คือเขาจะล่าพวก สัตว์นะคะในป่านะคะ เพราะว่าแถวกกตูม แถวกกกอกพวกนี้เขาจะอยู่ติดภูเขานะคะเนาะ ติดภูเขา เพราะฉะนั้น เขาก็ จะเป็นพันธุ์น้องหมานะคะ น้องหมาล่านะคะ นี่นะคะก็ นิกกี้เดินไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกินนะคะ TP Coffee นะคะ แล้วก็ TP Coco นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ โอ้โห แดดนะคะ FC แดดส่องตานะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว